สวัสดีครับ แจ้งข่าวเช้าวันศุกร์ที่ สิบเก้า ธันวาคม หกแปด นะครับ แจ้งข่าวสารกันวันนี้มี สาม เรื่องหลักๆใหญ่ๆนะครับ เป็นเรื่องของนะครับโครงการนะครับเงินช่วยเหลือชาวนานะครับผม แล้วก็โครงการคนละครึ่งพลัสที่ว่าจะมีอยู่หรือไม่ รวมถึงวันนี้ครับเงินเข้าแล้วนะครับ เงินเบี้ยความพิการนะครับสำหรับผู้พิการที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ วันนี้เงินเข้าแล้วครับ สองร้อย บาทสำหรับผู้พิการที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ เดือนนี้โอนเร็วขึ้นครับ เพราะว่าวันพรุ่งนี้วันที่ ยี่สิบ ธันวาคมตรงกับวันเสาร์เลยมีการโอนจ่ายเร็วขึ้นเป็นวันนี้ครับ วันศุกร์ที่ สิบเก้า ธันวาคม หกแปด สำหรับการโอนเงินกรมบัญชีกลางได้โอนเงินเพิ่มเบี้ยความพิการจำนวน สองร้อย บาทเข้าที่บัญชีแล้ววันนี้นะครับ ผู้พิการที่มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ มีบัตรคนพิการบวกกับมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนั่นเอง เมื่อรวมกับเบี้ยความพิการเดิมนะครับ แปดร้อย บาท ผู้พิการก็จะได้รับเงินรวมในเดือนนี้ หนึ่งพัน บาทครับ สำหรับช่องทางในการรับเงินก็คือจะโอนเข้าบัญชีธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขประชาชน สิบสาม หลักไว้ครับ หรือบัญชีเดิมที่รับเบี้ยความพิการ เงินก็จะเข้าบัญชีนั้นครับ ผู้พิการท่านใดที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ เงินเข้าหรือไม่อย่างไรก็แจ้งข่าวกันได้ที่ใต้คลิปนะครับผม ข่าวต่อไปในเรื่องของการจ่ายเงินช่วยเหลือชาวนาครับ ไร่ละ หนึ่งพัน บาท สถานะตอนนี้ธกส.ได้โอนเงินรอบที่สองแล้วครับ โดยจะเริ่มโอนตั้งแต่วันที่ สิบแปด ธันวาคม หกแปด ที่ผ่านมา เป็นโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพ ผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว นาปี ปีการผลิต หกแปดทับหกเก้า ครับ โดยจะได้รับเงินช่วยเหลือไร่ละ หนึ่งพัน บาท สูงสุดครัวเรือนละไม่เกิน อ่า ไม่เกิน สิบ ไร่ หรือสูงสุดไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ใครได้รับเงินบ้างหรือไม่อย่างไรก็แจ้งข่าวกันได้ที่ใต้คลิปนะครับ เกษตรกรผู้ปลูกข้าวที่ขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตรในรอบบัญชีรายชื่อที่ส่งมาให้กับธกส.เรียบร้อยแล้วเป็นรอบที่สองจะรับเงินนะครับ สำหรับการตรวจสอบนะครับ สามารถตรวจเช็คสถานะการโอนเงินได้ อาจจะเป็นรายการเดินบัญชีที่เว็บ ที่บัญชีธนาคาร หรือทางเว็บไซต์ช่องข่าว ดอท อิน บี เอ เอ ซี ดอท คอม นะครับ หรือแอป บี เอ เอ ซี Mobile กันได้ครับ การเข้าใช้งานเว็บไซต์ของช่องข่าว ดอท อิน บี เอ เอ ซี ดอท คอม ตอนนี้จะมีการใช้ในส่วนของแอปไทยดีในการยืนยันตัวตนเข้าไปดูรายละเอียดนะครับ ก็ใช้แอปไทยดีที่มือถือของท่านในการเข้าไปสู่ระบบการตรวจเช็คสถานะการโอนเงินกันได้นะครับ สำหรับข่าวต่อไปข่าวที่สามครับผมในเรื่องของโครงการคนละครึ่งครับคนละครึ่งพลัสเฟสสองจากในข่าวที่เคยเสนอไปว่าอาจจะพับโครงการไปใช่ไหมครับปรากฏว่าความคืบหน้าล่าสุดนะครับได้มีกระแสข่าวแล้วก็มีการเตรียมการสำหรับคนละครึ่งพลัสเฟสสองกันด้วยซึ่งคาดว่าจะมีจำนวนสิทธิ์เพิ่มประมาณสิบล้านสิทธิ์ทีนี้ก็คือรอประกาศอีกครั้งหนึ่งว่าจะได้รับ เงินหรือไม่นะครับจะได้มีการดำเนินโครงการต่อหรือไม่สำหรับโครงการคนละครึ่งพลัสเฟสสองนะครับสำหรับเฟสแรกนะครับใครที่วงเงินยังเหลืออยู่ให้รีบใช้ภายในสิ้นปีนี้นะครับหากพ้นกำหนดวงเงินคนละครึ่ง พลัสเฟสหนึ่งก็จะถูกตัดทิ้งไปนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราประกาศกันต่อไปนะครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับผมรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ หากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมข่าวสารอย่างไรผมจะรีบมาแจ้งให้ทราบในลำดับต่อไปครับผมสู้ๆกับวันงานวันนี้กันด้วยนะครับวันศุกร์สุดสัปดาห์และขอให้ท่านมีความสุขกันนะครับอย่าลืมรักษาศีลห้ากันด้วยครับผมศีลห้านำมาซึ่งความสุขนำมาซึ่งทรัพย์เป็นเหตุปัจจัยเป็นเหตุเป็นปัจจัยในการบรรลุมรรคผลนิพพานลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ครับผมสวัสดีครับ